ก่อนจะร้องเนี่ยต้องปรบมือให้เข้าจังหวะก่อนอ่า ปรบมือตามครูนะครับมันจะมีจังหวะสี่จังหวะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็วยากไหม ไม่ยากโอเคเดี๋ยวให้ปรบมือด้วยแล้วก็ร้องด้วยนะที่สำคัญท่อนนี้ไม่ท่องก็ลืมมีลืมกี่คำ อ่าฉะนั้นไม่ท่องเรานับไว้ในใจเลยไม่ท่องก็ลืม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 โอเคนะ อ่ะพร้อมนะ สามสี่สูตรคูณเพลินเพลงดังๆครับ บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็วขออีกรอบครับ สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็วเอาอีกรอบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูอยากจะเอาสูตรคูณกับเพลงมา เขาเรียกว่า featuring กัน เข้ากันที่อื่นเนี่ยเขาจะให้ร้องเพลงนี้แล้วก็ตามด้วยท่องสูตรคูณแม่สองสามสี่แต่ที่ดาราคาม เราจะให้ท่องสูตรคูณด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย นะ เดี๋ยวลองก่อนนะ อันนี้กลุ่มด้านหน้าให้ ร้องเพลง นะ กลุ่มด้านหลังให้ ท่องสูตรคูณแต่ท่องสูตรคูณก็ท่องตามจังหวะนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวลอง ท่องสูตรคูณตามจังหวะก่อนอ่ะลองปรบมือสี่จังหวะแบบเมื่อกี้นะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แต่เวลาท่องสูตรคูณเนี่ย สมมติว่าเราท่องสองหนึ่งสองเนี่ยให้เว้นสองจังหวะสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก อย่างนี้นะ อ้าวพร้อมหนึ่งสองสามสูตรคูณเพลินเพลงอ้าวสองหนึ่ง อ้าวสอง สอง ไม่ท่องก็ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็ว สิบแปดอ้าว โอ้ยังติดขัดนิดหน่อยนะสูตรคูณเราก็ท่องไปตามปกตินะโอเคอ่ะพร้อม หนึ่งสองสามสูตรคูณเพลินเพลงอ้าว
ไปเพลงแล้ว ไปหัวยิ้มย่อง ไม่
ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็ว อืม โอ้ข้างหลังเยี่ยมมากเลยนะสุคูณดังมากนะ ข้างหน้าเราอย่าแพ้เขา เราต้องสู้ไหมแต่ไปแข่งกับแม่สองไม่เอาละขอแม่สามได้ไหมข้างหน้า นะเราประยุกต์ใช้หน่อยขอแม่สามนะ แม่สามนะ ข้างหลังร้องเพลงนะ ข้างหน้าท่องสกุลแม่สามนะอ่า พร้อมหนึ่งสองสามสูตรคูณเพลินเพลงอ้าวสาม อ้าว
สามสาม
ฟัง
สาม
มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไป
แปดสามสิบยี่สิบสามสิบเอ็ดยี่สิบสองสามสิบสองยี่สิบสี่
อืม อ่ามันมีตัวนำท่องสกุลอยู่นี่เองนะ อ่าเดี๋ยวคุณครูอยากฟังต่อเนื่องหน่อย นะเมื่อกี้กลุ่มนี้ท่องแม่สามนะ ต่อไปขออีกสักสองแม่นะแต่เดี๋ยวเราค่อยไปฝึกต่อนะ กลุ่มต่อไปเนี่ยต่อไปนะข้างหลังขอแม่สี่ แล้วก็พอจบปั๊บ อันนี้ต่อด้วยแม่ห้านะ อ่า อ่ะขออีกที อันนี้เราร้องเพลงนะข้างหลังท่องสกุลแม่ สี่พอจบแล้วข้างหลังร้องเพลงข้างหน้าท่องสกุลแม่ อืมสองสามสูตรคูณเพลินเพลงอ้าว ไม่ท่องก็ลืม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 มาเร็วมาฟังเขาสิท่องไปเร็วเร็ว อืม สูตรคูณเพลินเพลงอ้าวห้าหนึ่งห้า ห้าสองสี่ ห้าสาม ห้าสี่ยี่สิบ
ห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปด
อืม
ห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบห้าห้าสิบสองหกสิบ
โอ้นี่สูตรคูณนำเพลงไว้นิดนึงนะ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนก็ไปฝึกร้องฝึกท่องให้คล่องนะเดี๋ยวคุณครูเขาพาร้องนะท่องให้ถึงแม่เก้านะสลับกันร้องก็ได้นะครับ